เมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนนะคะ บ้านเราไปร่วมงานบวชของพระวอยนะคะ เป็นลูกของป้าเราเองก็คือเป็นญาติฝั่งแม่นะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราไปถึงกันตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ แล้วก็มีการปรงผมนาคแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่เห็นในคลิป เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปไหว้โกศคุณยายกันค่ะ แล้วตอนเช้าก็จะมีอาหารเช้ามีเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานเช้าด้วย ก็จะมีขนมจีนแกงไก่แล้วก็แกงเขียวหวานแบบนี้ค่ะ แกงเขียวหวานหน่อไม้อันนี้อร่อยเลิศมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านขนมหวานอันนี้นะคะ ก็จะมีลอดช่องสิงคโปร์แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นพอใกล้ถึงเวลาฤกษ์ยามงามดีนะคะ เราก็จะตั้งขบวนกันแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวแห่รอบโบสถ์นะคะสามรอบ
ตั้งขบวนแห่กันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นคนมาร่วมงานกันเยอะก็จะเป็นฝั่งนาคนะคะ แล้วก็ฝั่งแฟนนาคด้วยค่ะ
ขบวนแรกนะคะก็จะนำด้วยนางฟ้าต่อมาด้วยเครื่องดนตรีเครื่องเสียงนะคะ เป็นนาคแล้วก็เป็นญาติญาตินาคค่ะ นี่นะคะ นางฟ้าก็จะมารำเดินนำหน้าขบวนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนาคนะคะทำพิธีเดินรอบโบสถ์ครบสามรอบนะคะ เราก็จะมาทำพิธีต่อที่หน้าหน้าโบสถ์แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็มาทำพิธีส่งนาคเข้าโบสถ์กันค่ะ
ทุกคนค่ะ ถ้าคลิปนี้เซนมีคำพูดไหนที่พูดผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ
ตรงนี้ประชากรหนาแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาร่วมพิธีโปรยทานกันค่ะ ตอนนี้คือทั้งสนุกทั้งชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ บ้านเราพับเหรียญกันมาหนึ่งกระบุงใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นหมื่นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เก็บเหรียญโปรยทานยังไงให้ได้ของตัวเองมาเยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนนี่ได้กระเป๋ากลับคืนมาด้วยค่ะ หลังจากโปรยเหรียญโปรยทานเรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้าไปทำพิธีในโบสถ์แบบนี้เลยนะคะ คุณป้าทั้งสามท่านนี้นะคะ เอาเหรียญโปรยทานมากองกองรวมกันไว้ค่ะ แล้วก็หันมาอีกทีน้องก็คือหยิบเหรียญโกยใส่ถุงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งพักกันก่อนนะคะ ระหว่างที่นาคกำลังทำพิธีในโบสถ์แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นการบวชนาคเสร็จสิ้นแล้วนะคะ คุณยายที่นั่งอยู่ในโบสถ์ก็เริ่มทยอยกันออกมาแล้วค่ะ บิณฑบาตพระใหม่กันค่ะ
คุณด้านในสุดเป็นคุณแม่ของพระใหม่ค่ะ คุณป้าแล้วก็พี่น้องของพระใหม่ แล้วก็เป็นญาติญาติตามกันไปเรื่อยๆค่ะ
ส่วนแขกที่มาร่วมงานก็จะต่อคิวทำบุญกันแบบนี้เลยนะคะ เพื่อตักบาตรพระใหม่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปิดโบสถ์กันนะคะ ปิดน้ำปิดไฟปิดพัดลมให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็มีการเลี้ยงแขกในงานอีกรอบนึงนะคะ ก่อนกลับก็จะมีข้าวเที่ยง มีคนเอาอาหารมาร่วมบุญเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ บ้านเราจะพาไปไหนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ